เป้าหมายของฉันคือร่ำรวย ไม่ใช่ดูคนอื่นรวย เอ้า ดูตัวเองซะงั้น ก็คนมันรวยครับน้องๆ <laughs> สวัสดีสวัสดีมากๆจัง สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง JSPond อีกเช่นเคย ก็ คลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับผมคือ ผมว่างๆก็มาอัดคลิปเนี่ยครับ คือ ลูกน้องมันชวนมา ถ้าใครยังไม่ดูคลิปที่แล้วก็ไปดูได้นะครับ คลิปที่ผมเล่นฟอร์เรนอะ สวัสดีมากๆจัง ขอบคุณนะขอบคุณคนดู สวัสดีมากๆจัง โอเคครับเกมนี้พี่ก็มาเล่นเลียวมานะ เอาเดี๋ยว เฮ้ย อะไรเนี่ยทำไมพี่มี skin เนี่ย พี่จำได้ว่าพี่มี skin แค่ไอ้ skin ชุดขาวอะ โอ้โหลูกหลัก GF อีกแล้ว อะไรเนี่ย โอ้เท่อยู่นะ skin เนี้ยพี่อยากได้อะ แต่พี่ไม่เติมอะครับ คือพี่เอาไป เล่นหุ้นหมดละ เอาไปลงหุ้นหมดละประมาณ300,000อุ้ยลืมพูดคำว่าล้าน300,000 ล้านนะครับ ไม่ใช่300,000นี่ครับ ลูกน้องพี่ก็ไอแรงคอมกากๆนี่นะครับ เนี่ย นะครับดิววาสั้นนะครับ โอ้เอลฟูเม็ดเขียว ก็ไม่เท่าไหร่อะเม็ดเขียวอะแต่ถ้าพี่เล่นอะเม็ดทองบอกเลย คือเอลสูนี่พี่ก็เป็นคนสอนมันเล่นนะครับ น้องๆเอลสูตัวเนี้ย พี่เป็นคนสอนมันเล่นนะ แล้วเกมนี้พี่จะออกเป็นขวานนะ เพราะว่า พี่จะเป็นคนแทงนะครับ เดี๋ยวพิมพ์ทักทายทีมตรงข้ามก่อนโฮ ใช่ไหม H O โฮอ้าว ระบบได้ตรวจพบการใช้งานการใช้คำพูดไม่เหมาะสมโปรดระมัดระวังในการสื่อสาร พ่องมึงไงไอ้เหี้ย กูพิมพ์คำว่าโฮนี่นะ H O ไอ้เหี้ย H O แม่งเป็นคำหยาบเฉย กูยังชอบ เกมแม่งดับบันแม่ง โอเคเรายังไม่โดนแบนนะ ไปก่อน ผมว่าจะไปบนมาไม่เอาดีกว่า สาเหตุที่พี่ออกขวานก็คือ มันจะได้เลือดเยอะนะไม่ใช่อะไรหรอก คือแบบตัวแท้งมันไม่ค่อยเข้าอ่ะ เหมือนในเกมฟอร์เรนอ่ะพี่ก็เล่นเป็นแท้ง ไม่รู้มันจะกลัวตายอะไรกันนักหนาไม่รู้เฮ้ยคิกซี่ขอคลิปด้วย เล่นเกมไปอย่าไปกลัวตายครับเข้าให้สุดครับ โอเค ฟับ ฟับ จึ๊บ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 โอเคเราได้ขวานละ เอาเรียล่างให้มูหลาดในป่ามึงเห็นปะน่ะ เอาแล้วปลาหมึกมึงยืนเอ่อทำไมวะ ตายเรียบร้อย ยืนเอ่อ เอากูโดนจับเรียบร้อยเรียบร้อยเรียวโอ้แม่งไม่ตาย ไอ้เหี้ย ยืนนิ่ง ใช่มันยืนนิ่งทำไมปลาหมึกอ่ะเห็นไหมครับสาเหตุที่พี่ออกแท้งคือ พี่ดูไม่ผิดจริงๆว่าแท้งมัน พี่เลยต้องแท้งเดี๋ยวพิมพ์คนตีนนี่ไปก่อนใครวะ <laughs> พิมพ์คนตีนลูกน้องนะใครวะ เห็นไหมพี่ดูไม่ผิดจริงๆว่าคนเล่นแท้งแบบถ้าพี่ไม่ได้เล่นเองอ่ะมันไม่เข้าหรอก เมื่อกี้พี่ก็เห็นเอลสูตายปุ๊บมันค่อยเดิน ไม่รู้เป็นอะไร พี่ก็เลยตายไปด้วยเลยแม่ง มูหลาดก็ไม่ได้แม่งเลือดเหลือนิดเดียวอ่ะ โดนจับนะ โอเค ก็ขอเป็นในขวนก่อนเลยรองเท้าเดี๋ยวค่อยออกอ้าวเรียบร้อยไอ้เหี้ยกระต่ายเอ้ยไม่ใช่กระต่ายดิผีเสื้อกูตาย งอปะล่ะ งอปะล่ะกลัวที่ไหนเราอติยัดแม่งเลยจิ้มเฮ้ยโอ้ ปั่นโคตรแรง ไอ้เหี้ยแม่งปั่น double แม่งปั่นสองทีนึกว่าจะรอดแล้วเมื่อกี้แม่งมันปั่นสองทีอ่ะ เป็นเพราะป้อมอ่ะป้อมช่วยยิงอ่ะมันเลยเก็บ stack ได้แล้วตายสองตัวแล้วโอ้อะไรวะ โอ้โหมูลาดเงิน 2,000 แล้วมันคิว3ตัว คิวเยอะจังวะ ฟาร์มก่อน แม่งเพิ่งเกิดมาเมื่อกี้กูตายแล้ว แน่ๆดูดิน้องๆปลาหมึกยืนเอ่ยแล้วเมื่อกี้เห็นเปล่าในแมปอ่ะถ้าคุณสังเกตจะเห็นนะ เป็นแรงชอบยืนในป่ากันมา เฮ้ยไปช่วยล่างดิ มาแล้ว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  เอาปลาจิ้มแม่งเลย โอ้โหแม่ง4ตัวเฮ้ยโดนดึงช่วยกูด้วย ปลาหมึกมึงแทงนี่ เราเปิดตีแล้วมึงเดินอยู่ในป้อมเนี่ยนะ มึงจะไปกลัวตายดิโอ้อะไรมึงเข้าให้สุดดิน่ะมึงเข้าตั้งแต่แรกแม่งได้คิวหมดแล้ว เอามาก่อนมาเอามาก่อน เฮ้ยเตะไม่มาวะ มึงเดินมามึงตายมาเอามาก่อนมา ขอนกก่อน เร็วๆตีมังกรถ้าปลาหมึกมันเข้าตั้งแต่แรกอะมันได้แล้วเมื่อกี้ มันว่าแต่ยึกยักยึกยักอู้ เซ็งว่ะ ตีตีตีเร็วรีบตี มาดิมาดิมาดิจิ้ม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 เอ้ยแค่หยอกแค่หยอก แค่หยอกนะแค่หยอกนะ โอเคเราได้ขวานแล้ว โจมตีมิน่า โอเคเดี๋ยวกูไปกันป้อมเองไม่ต้องบอกหรอก ไก่อย่ามาสั่งคนนะครับไก่ก็อยู่ส่วนไก่ครับ แพนด้ามันเข้าเหรอเอ้ยโอ้ โอ้ ไม่น่าเป็นคนใจดีเลยครับน้องๆคือเมื่อกี้มันแพนด้ามันไม่เห็นมูลาดหรอครับ คือพี่เดินอ่ะมัน อะไร โดนทุกเม็ดโอ้ก็แน่นอนอยู่แล้วครับก็พี่ฝึกมากับมือเอลสูตัวนี้มันก็ต้องโดนทุกเม็ดอยู่ละ เอามาเข้าเรื่องแพนด้าต่อนะเมื่อกี้แพนด้าคือพี่เดินผ่าน dark นะ มันก็น่าจะเห็นใน map แล้วว่าไอ้มูลาดมันอยู่นะอยู่ dark อ่ะมันจะเข้าไปทำไมวะ ของก็ตาม ยังจะเข้าไปอีก คือเมื่อกี้คือพี่ใจดีไงเลยต้องเข้าไปช่วยไม่ช่วยเดี๋ยวก็มาว่าอีกแล้วมึงเป็นอะไรเนี่ยฮะ ตบแม่งเลยเหี้ย ชื่อก็อัปมงคลแล้วมึงไงคิกซี่ มาวับเอ้าตาย ว่าจะบัฟแดงสักหน่อยแล้วค่อยไปช่วยเฮียแต่ตายก่อน เอาดิ โอ้แม่ง flicker อีก ถอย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  ถอยไปเลยมึงอ่ะ เอาไอ้นี่มึงห้าวโอ้ล้ากูอีกโอ้ support มึงจะล้าทำไมวะ แล้วกูจะเอาเงินไหนแบกพวกมึงเนี่ยมึงดูดิกูช่วย4 ตัวแล้วเนี่ย ถอยไปมึงอะถอยไปเลย เอากูไม่ลงหรอก
Hello.
โอ้เลเตอร์มางั้นมึงตาย มูล่ามึงคิดว่ากูไม่เห็นมึงเหรอ กูนี่มันตาเหี่ยวบอกเลย map ทุกอรูรูขุมขนกูรู้หมด มีอะไรผิดปกตินิดเดียวกูรู้หมดอ่ะ โอ้เจริญละ6 นาทีบ้านแตกหมดเลยโอ้มึงดูเรียนกันยังไงเนี่ยเฮ้ย โอ้เล่นยากนะครับอย่างเงี้ย ใจเย็นใจเย็น เอาปะล่ะ เจ้าก็เข้าครับเจ้าก็เข้าอันตีมึงมีไหมทำไมเปิดไปเลยโอ้ มัวแต่ลีลาเขาต่อจนเกือบตายแล้วจะเข้าก็เข้าเลยปลาหมึกเอ้ยหมึกย่าง ปลาไปก่อนแล้วกันเรา เกเลยโบเคนละ ปึกหน่อย ออกอะไรต่อดีวะ ไม่เอาดีกว่าวะเอานี้ดีกว่า เพราะเราไม่ได้เล่นแบบไล่ฆ่านะถ้าไล่ฆ่าเราเป็นในนั้นดีกว่า เราคงไล่ฆ่าไม่ได้หรอกตอนนี้แม่งเกมโคตรตามอ่ะ5-11เอามันดิมา ตีไปเลยปลาหมึกนั่นแหละดี กูต้องได้มังกรอ่ะ อย่างน้อยกูได้มังกรแล้ววะเอามันอีก ได้แล้วหนึ่งตัว โอ้ยแมงโอ้ยโง่ไอผีเสื้อ เมื่อกี้แม่งถ้าผีเสื้อไม่ตายเนี่ยเราคุ้มแล้วเนี่ยได้ทั้งมังกรได้ทั้งแท้งมันเนี่ยแม่งเดินเข้าไปตายเฉยเลย นะครับมาช่วยแล้ว ไม่มี skill อ่ะ โอเคได้อยู่ กันบนนี้กันบนนี้ พ่อมึงอ่ะอ้าวไอ้เหี้ยนี่ ด่าคือแม่งเลยพ่อมึงสี่ พ่อมึงสี่ เอา อะไรวะโอ้ โอ้กูโดนแบนอีก โอ้ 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 ไม่ยุติธรรม บอกเลยไม่ยุติธรรม ไอ้เหี้ยทีมันยังพิมพ์ได้เลยไอ้กูพิมพ์ไม่ได้ ตลกตั้งแต่พิมพ์ HO เนี่ยโฮเนี่ยแม่งคำหยาบกูอย่างชอบ เอา skill ผิด เอาดิเพื่อนมาแล้วอ้อมแล้วอ้อมแล้วโอเคตัวจับมันตายแล้ว ระวังนะระวังซ้ายนะ มาเต็มมาเต็ม คิริโตะ โอเค เอามาดิ จิ้มเรียบร้อยแตก ultimate มา ต่อ เอาจิ้มเบ้าโอ้แม่ง เฮ้ยมึงซูมอะไรเลยโอ้ เอามันโอ้กูแตกเอาไม่ตายนะ ไม่ตายโอ้ยเหี้ย กูต้องไปฝึกมึงมาใหม่แล้วลูกน้อง โอเค อ้าวตายอีกตายหากันหมดเลย ถอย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 ไม่เข้าไม่เข้าถอย ถอยดิคลิกสิโอ้ดูชื่อมึงไงแม่ง โง่เหมือนชื่อเลยได้อยู่ ฉลาดขึ้นมานิดนึง เอาให้หมดดิ เอาให้หมดเอาให้หมดนะมึง มีบัฟแดง บัฟแดงอะไรวะโอ้ รำคาญวะ บัฟดงบัฟแดงนะมาดิคิริโตะแล้วกูจิ้มไปไหนของกูเนี่ย ปื้อเขาให้เอาดิ นี่หาจุกตูด เอาไปเลยบ้ากูให้เอาไปเลย กูไม่ใช้บัฟอยู่แล้ว เอาดาบแดงเลยดีกว่า damage เราไม่พอนะ damage หลักๆเราตอนนี้ก็จะมีเอลซูอ่ะเอลซูตายก็เรียบร้อย คิกซี่น่าจะ ไม่เท่าไหร่แล้วคิกซี่มันของตามไง มันน่าจะได้กันเวทกันแล้วมั้งเนี่ย เอาไหมล่ะ มึงเอาปะล่ะมึงเอาปะล่ะครึ่งหลอดไปดิ ไอ้เหี้ยเห็บหมาเกาะหัว เดี๋ยว อ้าว โอ้ โแม่ง อะไรวะแม่งกดผิดเมื่อกี้ เอามันเพื่อน เอาโดนจับ <laughs> มีแข็ง คือเมื่อกี้ผม กดผิดนะครับคนดูต้องขออภัยด้วย ไม่ได้เล่นนานนะครับ ประมาณเพื่อน นั่นแหละ ยิงบ้านมันยิงบ้านมัน เกิดละ โอ้แทงไม่ตายแล้ว โอ้ อะไรวะเนี่ย ได้ล่างดีมากไอ้หมี พอกูเกิดมาพวกมึงก็ตายกันหมด เอลซูอย่างไก่ฮ่าฮ่าฮ่ามึงด่าตัวเองก็เป็นไม่โคตรเท่ <laughs> มันด่าตัวเองก็เป็นแล้วเมื่อกี้ มีบัฟแดงแล้วโอ้ กูอย่างชอบไหม คนดูช่วยบอกผมด้วยนะครับมันปิดตรงไหนอะรำคาญว่ะมีบัฟแดงไง ไอ้ที่ว่าผมกด skill ผิดนี่ก็เพราะไอ้มี buff แดงนี่แหละมันแบบ มันภาพหลอนติดหูติดตา มันติดหูติดตาไอ้เหี้ย เอามาดิ เราต้องเข้าแบบมีชั้นเชิงนะ เรียบร้อยแตกหนึ่ง ตามจังหวะนี้ได้ระวังขวานี่หน้ามา จังหวะนี้ไม่ดีแล้วไอ้เหี้ยถอยเถอะ เฮ้ยมีจับไหมวะ ไม่รู้อ่ะมีจับไม่มีจับกูบวกเลยเอาตัวหลังก่อนเฮ้ยเอาตัวหลังก่อนโอเคมันจับไปแล้ว โอเคแตกสองเลฟฟินิทูแล้วกูก็ตายไอ้เหี้ย โอ้ยเอลซูโอ้ยเหี้ยเอ้ยมึงจะซูมอะไรนักหนาวะ ไม่มี buff แดง เอลสูโง่เกินนะครับใช่ใช่ครับใช่ครับโง่ครับโง่เอลสูโง่ครับ มันไม่ใช่ลูกน้องผมแล้วครับผมตัดออกแล้วครับไม่ใช่ลูกน้องผมแล้ว <laughs> ไม่น่าหยิบมาเล่นเลย เดี๋ยวพวกมึงอย่าเพิ่งด่ากันดิยังเหลือบอลเหล็กทั้งทางนึง ไอ้นี้ก็ฟันยังเลยมูลาด47กดที่ตั้งค่ามันจะมีคำว่ายอมแพ้ลองกดดูกูไม่กด เอ๊ะทำไม โคตรควาย <laughs> เฮ้ยทำไมมันพิมพ์กันได้ครับเนี่ย ทำไมที่ผมพิมพ์แม่งโดนแบน แม่งไม่ยุติธรรมเลย โอเคเคลียร์คลิปก่อน แล้วขอกันเวทนะ เอาปลาคิดตุโอ้ย มึงมาช่วยดีคิกซี่มัวได้ยืนพิมพ์อยู่นั่นแหละโอ้ ยืนพิมพ์แล้วมันได้เลยวะ25ควายควาย กูเลยตายเลยเนี่ย เอามันดิ ปลาหมึกมีอันตีอยู่โอเคเฮ้ยมึงก็รีบอันตีไปว่าคลิปมันยังไม่มาเลยโอ้ เฮ้ยแค่การใช้อันตีอะไรมึงก็ต้องดูหน่อยดิมึงใช้ควรใช้ตอนไหนเนี่ยคลิปเข้าเนี่ย ถ้ามึงไม่มีอันตีมึงจะเคลียร์ได้ไหม เนี่ยพอเนี่ยบวกจริงๆเนี่ยมันก็ยืนให้เพื่อนไม่ได้ โอ้มีหน้า กูกำลังจะแทงเลยมีหน้าแม่งอันตีใส่กูอีกโอ้ ปลาหมึกอะมันเป็นเพราะปลาหมึกอะคนดู ฮะ น้องๆคิดนะ เป็นเพราะปลาหมึกอะเมื่อกี้ มันยืนอยู่แต่ในป้อมอะมันไม่แทงข้างหน้า มีบัฟแดงแล้วไงอะ แล้วมันยังไง มีบัฟแดงแล้วมันยังไงวะ ดูดิดูชื่อมึงดูชื่อคิกซี่ดิ โคตรอัปมงคลน่ะชื่อมันน่ะ โอ้ มารอเลเตอร์เดี๋ยวกูรอเลเตอร์นะ มาดิเลเตอร์ เอามูหลาดนี่แหละโอ้แม่ง จิ้มไปทางไหนวะ เนี่ยมันขึ้นเนี่ยอีกแล้วเนี่ยไม่มีบัฟแดงเนี่ยพี่เลยจิ้มเบ้าเมื่อกี้ มันจะขึ้นมาทำไมเนี่ยไม่ได้พิมพ์เลย กิโตะเดี๋ยวเคลียร์คลิปก่อนมึงเอากูไว้ละเดี๋ยวรอก่อนมา จิ้มเรียบร้อยมึงกูเรียบร้อยยิงมัน ยิงมันเร็วเฮ้ยไอ้เหี้ยหนีเพื่อน โอ้มึงเอาไม่ตายนะ ไอ้เหี้ยก็เกือบตายกันยกตี้ <laughs> ดูดิตัวละครึ่งหลอด โอ้คิริโตะตัวเดียวมีน้ำแดงแล้วจะมีน้ำชม มีน้ำชมในกินน้ำแดง โอ้ยมูลาดไอเวน กลับไปกันก่อน พวกมึงไปการบ้านกันดิกลับมาเติมเลือดอยู่โอเคเราได้ทอยแล้ว เพิ่งมาได้ตอนนี้นี่นะ เคลียร์คลิปก่อน จะเลยแล้วตัวราเมงกูตาย โอ้บ้านแตกเรียบร้อย ฆ่ากูไม่ได้หรอกเมดควายควาย <laughs> ใช่ครับใช่ดูเมดดิดูชื่อมันดิ เอ๊ะ บ้านแตก นี่พี่ แพ้ในรอบกี่ปีวะเนี่ย ไม่ใช่กี่ปีดิรอบกี่เดือนวะเนี่ยเพิ่งแพ้นะตั้งแต่เล่นมาเนี่ย เซ็ง วัยรุ่นเซ็ง อันดับที่3ไปได้ที่3วะ อ้าวไม่เสียดาว แน่นอนอยู่แล้วพี่มันลูกรักเกม ไม่เสียดาวครับ ไอ้ได้มีพีเนี่ยปลาหมึก เฮ้ยหมึกเล่นอย่างงี้ได้มีพีหรอวะ damage รับ damage 31.9หรอ มาดูกันนะครับว่าผมรับ damage ไปเท่าไหร่ ผมรับไป25เกือบเท่าแท้งอ่ะดูดิน้อยกว่าแค่40,000อ่ะทำ damage เป็นแสน เนี่ย ไอ้แท้งเล่นแบบนี้ไม่ต้องเล่นนะครับ ผมขอเอ้ยผมไอ้แกผมนั่นแหละพี่นั่นแหละจะเรียกอะไรก็ช่างมันเถอะพี่ขอฝากนะครับไอ้พวกเล่นแท้ง ถ้าเล่นแล้วอย่ากลัวตายนะครับให้เข้าให้มันสุดๆด้วยถ้ามึงวิ่งหนีแล้วเขาจะยิงยังไงนะ ฝากไว้ให้คิด จุกรู